ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ บริวสเตอร์ซัดสองประตูช่วยลิเวอร์พูลบุกเจ๊าซัลซ์บวร์กเกมอุ่นเครื่อง ลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเกือบแย่ครึ่งแรกโดนนำไปก่อนถึงสองประตูก่อนได้เจ้าหนูเรียนบิวสเตอร์ที่ลงมาในช่วงครึ่งหลังเหมายิงสองประตูคนเดียวช่วยให้ลิเวอร์พูลบุกเสมอเรดบูลซัลซ์บวร์กไปอย่างสนุกสองประตูต่อสองในเกมกระชับมิตรเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา ฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลจัดทัพเต็มอัตราศึกเยือนถิ่นซัลซ์บวร์กโดยเกมนี้เจอร์เก้นคล็อปส่งสามประสานในแนวรุกอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์โรเบโตฟิมิโนและซาดิโอมาเน่ลงสตาร์ทเป็นตัวจริง ขณะที่เจสซี่มาร์ชของซัลซ์บวร์กที่เพิ่งจะโดนอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเผาเครื่องคาถิ่นด้วยสกอร์ สี่ต่อหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาส่งโดมินิกโซบอสไลมิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมนีลงช่วยทีมในเกมนี้ เริ่มมาได้เพียงสามนาทีเจ้าถิ่นขึ้นนำอย่างรวดเร็วเมื่อโจโกเมสจ่ายบอลให้กับฟาบินโญ่หน้ากรอบเขตโทษตัวเองก่อนที่จะถูกพัสสันดาก้าใช้ความเร็ววิ่งมากดดันแย่งบอลไปได้ก่อนลากไปยิงเปรี้ยงเดียวผ่านมืออลิซงเบเกอร์ตุงตาข่ายเรดบูลซัลซ์บวร์กขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ จากนั้นนาทีที่สิบสามหงแดงก็ต้องช็อกเพิ่มเมื่อเมอร์กิมเบลิชาขึ้นบอลมาทางฝั่งซ้ายของสนามก่อนจะเปิดบอลเข้ากลางประตูให้กับพาสันดาก้าโฉบเข้ายิงจ่อๆไม่เหลือสองประสานช่วยกันพาสกอร์ให้เรดบูลซัลซ์บวร์กนำห่างสองต่อศูนย์ เกมผ่านครึ่งชั่วโมงถึงแม้ลิเวอร์พูลจะครองบอลบุกใส่แบบต่อเนื่องแต่ก็ยังหาโอกาสยิงแบบจะแจ้งไม่ได้แถมยังโดนทางซัลซ์บวร์กใช้ลูกโต้กลับเล่นงานแบบมีเสียวเมื่อโดมินิกโซบอสไลได้ยิงนอกกรอบเขตโทษอีกครั้งยังดีที่ติดโจโกเมสฉลับออกหลังไป ในช่วงท้ายครึ่งแรกซัลซ์บวร์กยังใช้ลูกโต้กลับเล่นงานลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่องโดยแย่งบอลจากแดนตัวเอง ก่อนวางบอลยาวมาให้โนอาโอกาฟอร์ใช้ความสามารถเฉพาะตัวเลี้ยงเข้ากรอบเขตโทษไปยิงมุมแคบดีที่บอลไม่ตรงกรอบทำให้หมดครึ่งแรกเป็นซัลซ์บวร์กนำลิเวอร์พูลอยู่สองต่อศูนย์ เริ่มครึ่งหลังมาได้สี่นาทีลิเวอร์พูลเกือบได้ประตูตีไข่แตก เมื่อซาดิโอมาเน่แทงบอลทะลุช่องแบบสุดสวยไปให้กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์หลุดเดียวเข้าไปยิงด้วยขวาในกรอบเขตโทษแต่คาร์ลอสมิเกลผู้รักษาประตูของซัลซ์บวร์กยังยอดเยี่ยมช่วยเซฟเอาไว้ให้ทีมได้ นาทีที่ห้าสิบสองซัลซ์บวร์กเกือบจะได้ประตูเพิ่มเมื่อสลัตโกยูนูโซวิชเปิดบอลโค้งมาที่หน้าประตูอัลเบิร์ตวอลซี่วิ่งสอดมาจากแถวสองทำให้ไม่ล้ำหน้าได้จังหวะลอยตัวขึ้นโขกคนเดียวอาริซงเบเกอร์ได้แต่ใช้สายตาเซฟแล้วแต่โชคดีที่บอลไม่ตรงกรอบหลุดออกหลังไปแบบหน้าเป็นประตูอย่างยิ่ง พอมาถึงนาทีที่ หกสิบสาม ทั้งสองทีมทำการเปลี่ยนตัวผู้เล่นล็อตใหญ่ โดยส่งพวกตัวสำรองลงมายืดเส้นยืดสายกันเต็มอัตรา รวมถึงคอสตาซิมิคาร์ดแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติกรีซก็ได้ลงสนามมาด้วยเช่นกัน สาม นาทีต่อมา พัสสันดาก้าใช้ความแข็งแกร่งเบียดเอาชนะแนวรับลิเวอร์พูลที่ลุมกว่าสองคน ก่อนหลุดเข้าไปยิงมุมแคบในกรอบเขตโทษ แต่บอลก็ไม่ตรงกรอบอีกครั้ง นาทีที่ เจ็ดสิบสอง ลิเวอร์พูลมาได้ประตูตีไข่แตกจนได้ เมื่อเจมิลเนอร์เล่นชิงกับทาคุมิมินามิโนะก่อนหลุดไปเปิดในกรอบเขตโทษให้กับริอันบิลสเตอร์ ยิงผ่านอเล็กซานโดรวอลเก้เข้าไป ขยับสกอร์ให้แชมป์พรีเมียร์ลีกไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสอง นาทีที่ แปดสิบ หงส์แดงได้ประตูตีเสมอจนได้ เมื่อแนวรับของซัลซ์บวร์กโหม่งบอลไม่ดี ลูกกักตรงกรอบเขตโทษของตัวเอง อเล็กซานเดอร์วอลเก้วิ่งออกมาเตะบอล แต่ก็โดนเคอร์ติสโจนวิ่งมาบีบ ทำให้บอลฉลับเคอร์ติสโจนมาเข้าทางปืนของเรียนบิลสเตอร์ ฉวยโอกาสเก็บตกยิงบอลเข้าไปตุงตะข่ายอย่างยอดเยี่ยม ช่วยให้ลิเวอร์พูลไล่ตีเสมอมาเป็นสองประตูต่อสอง หลังจากนั้นช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้ จบเกมลิเวอร์พูลเสมอกับเรดบูลซัลซ์บวร์กอย่างสนุกสองประตูต่อสอง ปิดฉากช่วงปรีซีซั่นที่ประเทศออสเตรีย ด้วยการเก็บชัยชนะหนึ่งนัดและเสมอหนึ่งนัด ก่อนที่จะต้องเจอกับอาร์เซนอลในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ในนัดต่อไป ดาวรุ่งเยอรมนีส่งสัญญาณว่าย้ายซบลิเวอร์พูลแล้ว เมลคามูฟอนดอฟมิดฟิลด์อนาคตไกล ส่งสัญญาณว่าเจ้าตัวได้ย้ายซบลิเวอร์พูลแล้ว หลังจากใส่ชื่อทีมในประวัติของตนเอง โดยเจ้าตัวเล่นได้อย่างโดดเด่นกับทีมเยาวชนของฮอฟเฟนไฮม์ในช่วงที่ผ่านมา เมลคามูฟอนดอฟ กองกลางดาวรุ่งชาวเยอรมนี เหมือนกับว่าจะย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลแบบไร้ค่าตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เจ้าตัวได้ใส่ชื่อหงส์แดง ในหน้าประวัติส่วนตัวบนอินสตาแกรมเครือข่ายสังคมออนไลน์ยอดฮิต ฟอนดอฟเคยตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลอย่างหนักเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา หลังจากที่ตัวเขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่น กับทีมรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีของฮอฟเฟนไฮม์ สโมสรในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนี โดยในฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ นั้น เขาทำไปได้ ห้า ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ จากการลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบ นัด ทั้งนี้ฟอนดรอฟหมดสัญญากับฮอฟเฟนไฮม์ไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา โดยฟอร์มการเล่นอันโดดเด่นของแข้งวัย สิบหก ปีรายนี้นั้น ยังทำให้เจ้าตัวได้ลงเล่นในทีมชาติเยอรมนีรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีไปแล้วอีก สี่ นัดด้วย ฮามันชี้รู้สึกเสียดายแทนหงส์ถ้าหากชวดเซ็นอัลกันตาล่าจริง ดิทมาฮามัน อดีตกองกลางของหงส์แดงลิเวอร์พูลชุดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันห้า แสดงความคิดเห็นว่าคงจะรู้สึกเสียดายแทนหงส์แดง ถ้าหากในช่วงซัมเมอร์นี้พลาดเซ็นสัญญากับติอาโกอัลกันตาล่าจากไบเยิร์นมิวนิก เพราะว่าเป็นนักเตะที่ค่าตัวไม่แพงมากแล้ว อีกทั้งนักเตะรายนี้ยังมีมิติการเล่นแตกต่างจากมิดฟิลด์คนอื่นของทีมด้วย ติอาโกอัลกันตาล่าเพิ่งจะได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกเมื่อสามารถเอาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ ทว่าเรื่องของสัญญาผูกมัดนั้น แข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีคงจะไม่ยอมเซ็นเพิ่ม เพื่ออยู่ต่อในถิ่นอาริอันอารีนาเกินมิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด อีกแล้ว เพราะว่าอยากจะมองหาความท้าทายใหม่ๆ ด้วยเหตุนี้เป็นเหตุให้ดิทมาฮามันเชียร์ให้ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลอย่างเจอร์เก้นคล็อปและผู้อำนวยการกีฬาไมเคิลเอ็ดเวิร์ด รีบใช้โอกาสนี้ในการคว้าของดีในราคาที่จ่ายไหวราวๆ ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ ซึ่งโอกาสแบบนี้นั้นมันคงจะไม่ได้มีมาบ่อยๆ เท่าที่ผมทราบมาก็คือเขาปฏิเสธการต่อสัญญาจากไบเยิร์นมิวนิก ดิทมาฮามันกล่าวกับทอล์กสปอร์ต ในตอนแรกก็เห็นว่าเจ้าตัวอยากจะอยู่ต่อ ทว่าสโมสรนั้นไม่ยื่นข้อเสนอเข้ามาสักที จนนาทีสุดท้ายมันก็ถูกส่งมอบแก่เอเจนต์ของนักเตะ แต่ตัวนักเตะเองก็ไม่คุยแล้วขอไปตายเอาดาบหน้าดีกว่า ผมจะรู้สึกแปลกใจมากเลยนะ ถ้าหากอัลกันตาล่าปฏิเสธสัญญาใหม่ของไบเยิร์นมิวนิก โดยที่ยังไม่มีสถานีต่อไปในใจ หรือได้พูดคุยกับทีมไหนเอาไว้ก่อนแล้ว แต่โดยส่วนตัวผมมั่นใจว่าเขาคงจะตอบรับข้อเสนอจากลิเวอร์พูลไปแล้ว และในขณะนี้ทั้งสองสโมสรคงกำลังต่อรองเรื่องของค่าตัวกันอยู่ ลองมองในเรื่องของฟุตบอลบ้าง ผมไม่เห็นว่าหมอนั่นคือมิดฟิลด์เชิงรับ ต่อให้เขายืนต่ำก็ตาม แต่ผมอยากจะนิยามว่านี่คือโซ่ข้อกลางที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับบาเยิร์นมิวนิก ซึ่งทำให้ทีมของพวกเขานั้นเล่นแบบเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เขาเป็นนักเตะที่สุดยอดเลย สามารถเพิ่มมิติและสร้างความแตกต่างแก่แดนกลางของลิเวอร์พูลได้แน่ๆ ส่วนตัวผมก็คงรู้สึกประหลาดใจมาก ถ้าหากเจ้าตัวไม่ได้ลงเอยกับลิเวอร์พูล ดิทมาฮามัน กองกลางชุดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันห้า ให้สัมภาษณ์ โดยแนวทางการเสริมทัพของลิเวอร์พูลในช่วงหลังนั้น หากพวกเขาอยากได้ใครก็จะใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์เพื่อปิดดีล แต่กรณีของอัลกันตาล่านั้น มีข่าวลือออกมาเป็นเดือนแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุป ดูแล้วโอกาสที่จะลุล่วงในดีลนี้คงจะเกิดขึ้นได้ยาก อนาคตสตาร์ดัง อดีตโค้ชเจ้าสัวเผย ฮาวิเอลเลียตเป็นแฟนหงแดงตัวยง ฝันจะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลนานแล้ว ฮาวิเอลเลียตชื่นชอบลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก และก็ยังเป็นนักเตะที่มีความคิดที่ดีสำหรับการเป็นสตาร์ให้กับทีมในอนาคต ข้อความนี้ถูกกล่าวโดยแจ็คจอห์นสัน โค้ชทีมเยาวชนของฟูแล่ม อดีตต้นสังกัดของฮาวิเอลเลียต ดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีรายนี้ เป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับการคาดหวังอย่างสูงในทีมของเจอร์เก้นคล็อป หลังจากที่เจ้าตัวย้ายมายังถิ่นแอนฟิลด์เมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยได้รับโอกาสลงสนามให้กับทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่ไปแล้ว แปด เกม โดยแจ็คจอห์นสัน โค้ชทีมเยาวชนของฟูแล่มเชื่อว่า ฮาวิเอลเลียตนั้นมีโอกาสที่ดีในการแสดงศักยภาพระดับสูงของตนเองออกมา หลังจากที่เจ้าตัวเป็นแฟนบอลของลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ยังเด็ก และมีความฝันในการเล่นให้กับลิเวอร์พูล ฮาวิเอลเลียตนั้นเป็นแฟนบอลของลิเวอร์พูลตัวยง และเขาเองก็รักลิเวอร์พูลจริงๆ จอห์นสันกล่าว และดูเหมือนว่ามันจะไม่มีใครมาทำอะไรให้ฮาวิเขวได้ เขาแค่ต้องการเล่นฟุตบอล มันไม่สำคัญว่าจะเป็นสวนหลังบ้าน หรือเล่นต่อหน้าคนเป็นแสน ผมไม่คิดว่าเขาจะตื่นเต้นอะไรเลย เขามีทุกอย่างพร้อม เขาแค่ต้องการเล่นฟุตบอลและเขาต้องการคว้าชัยชนะ ความคิดของเขายอดเยี่ยม นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงได้อยู่ในจุดนั้น กับสิ่งที่เขาทำที่อะคาเดมี่ คุณได้เห็นนักเตะที่ดีมากมาย ทักษะการเล่นของเขาคุณสามารถพูดได้เลยว่า เขามีความคิดที่ยอดเยี่ยมจริงๆ อย่างที่ผมพูดไปแล้วก่อนหน้านี้ เขาเป็นคนเงียบๆ แต่เขาก็มีสมาธิในการเล่น เขามุ่งมั่นอย่างเต็มที่ เขามีการฝึกซ้อมที่ดี และเขาก็เป็นนักเตะที่ชาญฉลาด เขาได้รับประโยชน์มากมายจากสิ่งนั้น ถ้ามันมีเด็ก สองถึงสาม คนในกลุ่ม มันก็อาจจะทำให้กวนใจคุณได้ แต่สำหรับเขาแล้ว เขาไม่ได้เอาตัวเองไปอยู่ในจุดนั้น เขาเป็นคนตลกและล้อเล่นในช่วงเวลาที่เหมาะสม แต่เขาก็มีทุกอย่างในตัว กับสิ่งที่จะทำให้เขาขึ้นมาอยู่ในแถวหน้า กับการได้ก้าวเข้าไปอยู่ในทีมที่ยอดเยี่ยมอย่างลิเวอร์พูล ซึ่งเขาก็เป็นนักเตะที่มีความคิดที่ยอดเยี่ยมมาตั้งแต่เด็กแล้ว แจ็คจอห์นสัน โค้ชทีมเยาวชนของฟูแล่มให้สัมภาษณ์ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของลิเวอร์พูลนั้น ลิเวอร์พูลจะต้องเจอกับอาร์เซนอลในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ โดยคู่นี้จะแข่งขันกันในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ เวลา สี่ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ที่ลิเวอร์พูลต้องเจอกับอาร์เซนอลในนัดหน้านั้น ลิเวอร์พูลของเราจะสามารถเก็บชัยชนะและคว้าโล่คอมมูนิตี้ชิลด์มาครองได้หรือเปล่า อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าหากคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละสามรอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเรา ที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ